สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่สิบสี่ <laughs> สวัสดีครับ พี่จอดแอบหน่อยก็ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยว รถไถมันจะเอาไปกิน <laughs> เพราะว่ามันมีรถไถวิ่งมาซ่อม สวัสดีครับผม <coughs> ขับรถกี่ชั่วโมงอะ ชั่วโมงกว่า
รับรับน้องก่อนครับ
ชั่วโมงครึ่ง อ๋อ
น้องเขาอยู่วัดช้างเอน
อ๋อ วัดยางเอ็น
เพราะว่าจะให้เดี๋ยวให้น้องพาไปซื้อแผง
ครับ จะไปร้านช้างหรือจะไปวัชิระบารมี
เดี๋ยว ทางช้างด้วยมั้งอันไหนถูกกว่ากันนะ
พอๆกัน
เดี๋ยวน้องมันรู้จักเดี๋ยวให้น้องพาไปถ้าไปวัดที่แรกมันต้องย้อนกลับมาส่งอีกอะ
ครับ อ๋อ งั้นกลับไปนี่แหละร้านช้างเนี่ย เคยไปอยู่มั้งร้านช้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
ร้านช้างก็ไปตรงไปนู่นน่ะ
มารู้จักวัดฟ้าป่ะ ร้านฟ้า
รู้จักอยู่มั้งร้านช้างโซล่าเซลล์อ่ะ
แถวไหนอะพี่
อ่า ถ้าวิ่งออกจากนี้ไปใช่ไหมครับ
ครับ
วิ่งตรงไปจนถึง อ่า แยกเขาเรียกแยกประโดก
แยกประโดก
แล้วพี่ก็เลี้ยวซ้ายไปทางเต็งหนามอ่ะ
อ่า
พอไปถึงแยกเต็งหนามปุ๊บอ่ะ ยูเทิร์นกลับมาประมาณสักห้าร้อยเมตรมั้ง มองซ้ายมือ ถ้าวิ่งไปเนี่ยมองขวามือจะเห็นร้านช้างเลย
ยูเทิร์นจากแยกแยกเต็งหนาม
ใช่ครับผม แล้วก็ยูเทิร์นมาปุ๊บ พี่มองซ้ายมือเลยเดี๋ยวเจอร้านช้าง เขาจะมีป้ายเบ้อเร่อเลย ไปไปดูกันครับผม แบต
ครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมยกแบตให้แป๊บนึง อ่า แบตก็จะเป็นตัวนี้พี่ Samsung เอส ดี ไอ เล็กไหม
ไม่อยู่ตอนแรกผมนึกว่าอันใหญ่อันนี้กี่แอมป์นะ
<coughs> อันนี้ร้อยแอมป์พี่
ร้อยแอมป์
<coughs> ใช่ครับ หนึ่งร้อยแอมป์ ยี่สิบสี่โวลต์
อืม
ถ้าใช้สองโมดูลนี่เปิดแอร์ได้ยันเช้าแหละ เปิดแอร์เก้าพันนะ อันนี้ระบบบ้านๆผมเนี่ย
อ๋อ อันนี้พี่เปิดแอร์กี่ตัวครับ
ตอนนี้เปิดตัวเดียว อากาศมันไม่ร้อนอ่ะ อากาศไม่ร้อนมันก็กินไฟน้อยกินอยู่แค่เท่าไหร่สองร้อยกว่าวัตต์เอง
พี่ใช้สี่ใช่ไหม
ของผมสี่สิบแปดโวลต์ ทั้งหมดสี่ร้อยแอมป์อ่ะ ยี่สิบเค อ่ะ เพราะพลังงาน ไอ้ส่วนแผงอันเนี้ยผมโดนไอ้นี่บังไง โดนเงาบาก เงาหมากมันบังในช่วงของหน้าหนาว ตะวันมันจะอ้อม อันนี้มันหกแผง แต่พลังงานก็ตอนนี้ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใกล้อะ ใกล้จะเต็มละ
อืมยังไม่ถึงเที่ยงเลย
เหลือๆ อันนี้เหลือแน่นอน เพราะวังผมนี่ครึ่ง ครึ่งวันนี่เต็มหมดละ ต้องเปิด เปิดแอร์ทิ้งอ่ะ เสียดายแดด <laughs> ปกติบ้านเราจริงๆมันใช้ไม่ถึงเนาะยี่สิบหน่วยเนาะไฟใช้ไม่ถึงก็ แต่ของผมมันเหลือไง ของผมนี่มันสามารถเปิดแอร์ได้ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว
อินอินเวอร์เตอร์พี่ใช้ตัวไหนครับ
อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ ห้า เค
อ๋อตัวนี้เลย
ครับผม ห้า เค ตัวนี้ ห้า เค เอาจริงๆอะเปิดแอร์หมื่นสองสามตัวมันยังไม่หมดเลย โหลดอยู่ประมาณสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นพวกอินเวอร์เตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้คือ อย่าโหลดเกินต่อเนื่องแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องจะอยู่ได้ทนยาวๆ
แล้วชาร์จ ชาร์จเจอร์อะพี่
MPPT ตัวนี้พี่ ตัวนี้
ตัวนี้นะ
ตัวนี้ใช้ดีผมใช้อยู่ ผมขนานเลย ขนานชาร์จ เพราะว่าแผงวัตต์มันไม่เท่ากัน ผมก็เลยต้องขนานชาร์จลงมา จะขายแผงก็เสียดาย เลยเอามาลงในแบตชุดเดียวกันเลย สี่สิบแปด โวลต์ สี่ร้อย แอมป์ ตอนแรกผมมีแค่
อันนี้กี่แอม
สองร้อย แอมป์เอง
หกสิบแอม
ใช่ครับผมขนาด หกสิบ แอมป์ ตัวนี้ก็คือจะ รับได้คือ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ สามหกสี่แปด
อันนี้ตั้งวนชาร์จไม่ไม่ไม่ไหล
ไม่ไหล ไม่ไหลแน่นอนครับ แต่ถ้าไอตัวที่ไหลจะเป็นตัวนี้
เขาเอ็มอาร์นะที่
ใช่ใช่ใช่ไอที่ผมทำคลิปให้ดูอะพายมานี่อย่าอย่าเสี่ยง และยิ่งใช้แบตพวกนี้อันตรายเนี่ย แบต NMC เนี่ย ถ้าโวลต์ไหลปุ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวควันขึ้น ถ้ามีมีไฟฟ้าอยู่กลางนานี่สบายเลยใช้โซลาร์เซลล์ ของผมนี่หม้อไฟไม่หมุนก็แล้วกันนะ ไม่มีหมุน แต่นี่มันเป็นระบบ สิบสอง โวลต์พี่ อันเนี้ย อย่างพวกหลอดแสงสว่าง ผมใช้ สิบสอง โวลต์ คือทำมาตั้งแต่รุ่นแรกๆคือ สิบสอง โวลต์ คือแบตเจลไง ใช้แบตเจลก่อน เรื่องเรื่องไฟดับบ่อย ดับทีสี่ห้าชั่วโมงอะ พอเราใช้พัดลมไปแล้ว อ้าว ก็อยากจะใช้แอร์มั่งคราวเนี้ย มันก็จะพัฒนาไปเรื่อย
อันนี้พี่แนะนำอันนี้หน่อยพี่ไอสมมติว่า
ครับ
เนี่ยพวก surge กันฟ้ากับพวกเบรกเกอร์เนี่ยเราต้องใช้กี่ตัวนะ
เซต อ่า เบรกเกอร์ใช้สองตัวพี่ เบรกเกอร์ ดี ซี ก็คือเบรกเกอร์แผงหนึ่งตัว แล้วก็เบรกเกอร์เข้า อ่า MPPT หนึ่งตัว surge กันฟ้าหนึ่งตัวครับ
surge นี่ต่อจากไหนครับต่อจาก
surge อ่า ต่อจากแผงลงมาพี่ อ่า อันนี้ก็คือสาย สายแผงใช่ไหมครับ สายแผงวิ่งลงมา แล้วก็ต่อขนานกับเบรกเกอร์ ดี ซี เวลาฟ้ามันลงใช่ไหม มันก็จะไม่ผ่านอันนี้มาไง มันจะไม่ทำความเสียหายกับเครื่องของเรา แต่ส่วนใหญ่เลยก็คือถ้าเป็นแถวกลางทุ่งกลางนาทำสายล่อฟ้า
อืม
ล่อไปไกลๆต้นไม้น่ะ
ดูแผลก่อนเขาบอก
เบเกอร์ ดี ซี ก็ใช้สักหกสิบสามแอมป์พี่กำลังดี แต่จากประสบการณ์ที่ผมใช้คือยี่ห้อเนี้ยดีสุด อย่างที่ผมใช้นะ เนี่ย
ที่ที่ร้านแผงมีขายไหมครับ
มีของผมก็มีเบเกอร์นะเบเกอร์ ดี ซี แต่ถ้าร้านแผงก็แพงหน่อย
อืม
ส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนพวกสายสาย พี วี ใช้เบอร์สี่ก็พอครับ เบอร์สี่
พี่พี่มีสายไหม
มีครับ
สายกับเบเกอร์อะ
มีครับ มีครับผม ผมก็จะมีพวกเบเกอร์ พวก surge สาย พี วี อะไรพวกนี้ผมมีอยู่
อันนี้พี่ต่อสายไปให้ผมเลยได้ไหม
ได้ครับผม เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ก็คือไปเสียบก็เข้ากับแผงไง
อ่าเข้าแผงได้เลยแผงขนาดเอยอนุกรมเอา
อนุกรมกี่แผงนะ สอง
สองแผงก่อนนะ
สองแผง สองแผง อ่าโอเค
พอ
ไม่ต้องไม่ต้องใช้สาย
พอไหม
Y ถ้าอนุกรมก็คือไม่ต้องเปลืองสาย Y เข้าได้เลย เพราะว่ามันสา- สามารถอนุกรมได้สามแผง
อืม
สามแผงทำสองสตริงได้ อนาคตถ้าจะเพิ่มระบบได้ครับผม
สองแผงนี้ก็เปิดตู้เย็นได้
ได้สบายอยู่แล้วครับ เหลือๆ ถ้าตู้เย็นนะ ตู้เย็นเหลือๆอยู่แล้ว
อืมอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นที่พี่นั้นที่มันเป็นกล่องคล้ายนั้นที่พี่บอกว่าพระเขาเปิด
อ๋อไอ้
ในคลิปนะ
switching แบบของ ซี เจ นะ
ใช่
มันก็ทนทนดีครับ ซี เจ แต่ว่าเป็น ซี เจ อีกรุ่นเก่า รุ่นใหม่ที่มันออกมาผมไม่แน่ใจอะ แต่ว่ามันก็ถามว่าดีไหมมันก็ใช้ดีครับ
อืม
ของ ซี เจ นะ แต่ถ้าของพวกนี้มันหายห่วงอยู่แล้วพวกเนี้ย พวกนี้มันทน
อืมงั้นพี่ก็จัดให้ผม
โอเคครับไป เดี๋ยวไปดูกันอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการตั้งค่า MPPT นะครับผม นี่เขามารับแล้วก็ผมทำสายไว้ละ เดี๋ยวจำลองการที่จะต่อเลยนะครับ หัวกล้องนะ ฮะ หัวกล้องเหรอ ไม่แกะกล่องเลย คู่มือก็มีนะ แต่ไม่ต้องถามผม เพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก บ้านนอกสาย อ่าเดี๋ยวผมจะจำลองให้ จำลอง ลองให้ดูเลย เดี๋ยวเอากุญแจขันน็อตก่อน ผมใช้เครื่องทุ่นแรง จะได้ไวหน่อย อ่ะอันนี้ผมก็ทำสายเข้าหางปลาไว้เรียบร้อยนะครับผมทำเมื่อกี้นี่เอง อันดับแรกเลยนี่คือเบรกเกอร์ที่จะขึ้นอันนี้นะครับ ขึ้นไปที่ MPPT ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะ มันเป็นหน้ากาก ไม่ใช่หน้ากากไอรอนแมนนะ ถอดหน้ากากออกปุ๊บอ่ะสายอันนี้นะพี่ สายอันนี้บวก บวกพี่ก็เข้าไปที่ จากตูดแบตนี่ ตูดแบต อันนี้ผมจำลองให้ดูเลยไปถึงจะได้ ชัวร์ๆเนี่ยมันจะบอกเห็นไหมแบต เสร็จปุ๊บพี่ก็มาเข้าเบเกอร์ ดี ซี อ่าเบเกอร์ ดี ซี อย่าลืมนะล้างปีกนกเดี๋ยวจะลืม ไปเสร็จแล้วรอ ขัน เอายางมัดไว้นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ เดี๋ยวเขาจำลองไว้ก่อน จำลองไว้พอเสร็จแล้วอันนี้คือบวกมาเข้าอันนี้ ปกติมันต้องจ้องยึดรางปีกนกไงน้องก็จะงองแงอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้นะ บ้านเลี้ยงหมูไหมหมูแพงป่ะ
ยังไม่เลี้ยงครับ
อ่ะโอเคครับต่อไปก็มาเริ่มที่ ขั้วแบต ขั้วแบตพี่ให้ดูที่สายนะครับสายคือสีแดงจะเป็นบวกนะพี่ ดูนะดูที่สาย active balance เพราะว่ามันจะไม่มีขั้วบอก อันนี้เรายังไม่ได้เสียบ Active Balance นะครับ ยังไม่ได้เสียบไว้
แดงบวก
อ่าแดงบวกนะครับ นี่คือการจำลอง ขั้วเวลาขันกุญแจก็ระวังนะครับใช้กุญแจเบอร์สิบ อย่าให้กุญแจไปพาดโดนกันนะครับบอกเลยว่าไฟแรงนะ ถึงกับกุญแจละลายเลยทีเดียว คืออินเวอร์เตอร์บางตัวถ้าเราเสียบสายผิดอะชีวิตเปลี่ยนเลยนะ คือพัง เสียตังค์เพิ่ม น่าจะนึกภาพออกมั้ง อ่ะโอเคเสียบเรียบร้อยต่อต่อไปเราก็เอาเบรกเกอร์นี้ขึ้น ฟับ มาแล้วโชว์หน้าจอแล้วนะครับ พี่มาดู โชว์หน้าจอแล้วนะ วิธีการตั้งค่าเดี๋ยวผมจะบอกไปด้วยก็แล้วกัน ต้องออกจากออกจากขาก่อน งั้นมันจะสะท้อนแสง อ่ะมาดูนะครับผมผมทำวิดีโอไว้ให้ก็แล้วกัน อ่าแบตตัวนี้ชาร์จเต็มพิกัดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ แต่เราไม่ต้องใช้เต็ม max ขนาดนั้นใช้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอแบตจะได้อยู่ยาวๆ วิธีการตั้งค่านะครับให้กดที่เมนูก่อน เมนูไม่ใช่เมนูหานะ อ่าเสร็จแล้วพี่กด มาที่ลูกกุญแจ ติ๊กติ๊กติ๊ก อ่าพอกดลูกกุญแจปุ๊บ enter ครับ ใส่ password สามครั้งคือลงสาม ขึ้นสาม แล้วกด enter เข้าไปอ่าอันดับแรกคือกด enter ตัวแรกตัวนี้ เข้าไปอันนี้คือชนิดของแบตตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ อันนี้เจล อ่าลิเธียมไอออนปุ๊บกด enter พอกด enter มันจะร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดนี่แหละเพราะว่าระบบ มันยังไม่ตรงกัน ก็คือให้กดเมนูออกไป แล้วกดลูกศรลงไปที่ตัวที่สอง enter เข้าไปครับอ่าระบบยี่สิบสี่ อ่า enter ครับ save อ่าพอเสร็จแล้วกดเมนูออกครับมาตัวที่สามบ้าง ตัวที่สามตั้งค่าโวลต์ชาร์จ คือตัวนี้ให้ตั้งยี่ที่ยี่สิบแปดโวลต์คือเต็มที่พอใช้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ enter เรียบร้อย อ่า save ค่าเรียบร้อยครับ มันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด แล้วกดเมนูออกไปคือแค่นี้เองพี่จบเลย เดี๋ยวไปถึงพี่ก็ต่อใช้งานได้เลย แบตอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสาม นะตอนนี้นะครับเพราะว่าแบตยังไม่เต็มยังไม่ได้ชาร์จ เข้าใจแล้วเนาะ เพราะว่าหางปลาอะไรเข้าไปให้หมดแล้วพี่ไปถึงต่อใช้งานได้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปหาซื้ออุปกรณ์นู้นนั่นก็คือไปซื้อแผงอย่างเดียว ไปถึงใช้งานเลย ส่วนก็ตัวนี้ ตัวนี้เข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วนะเพราะว่าผมทำสายนี้ไปให้เรียบร้อยแล้วเป็นสายที่จะเข้า
ครับ
surge กับ เบเกอร์ ดี ซี สายแผงเข้าเรียบร้อยตัวนี้ไป เป็นสาย พี วี เบอร์สี่นะครับ พี วี เบอร์สี่ พี วี เบอร์สี่ก็เหลือแล้วเพราะว่าระบบไม่ได้ใหญ่ถ้าระบบแบบผมมันจะต้องใช้เบอร์หก เพราะว่าผมที่เป็นสิบแผงอะ อ่ะวันนี้ก็รีวิวกันแบบหน้าบ้านนะครับผมบ้านนอกนี่แหละลูกทุ่งอันนี้มาจากกำแพงเพชรนะครับผม จะมารับแบตพร้อมกับ MPPT ชาร์จ หกสิบ แอมป์ที่นี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนั้นบอกผิดไปบอกว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่มันหกห้าละมันมันชินมั้ง อ่ะส่วนไหนไม่เข้าใจพี่ถามผมเลยนะ ยกเว้นไม่ต้องถามเรื่องหวยจะออกอะไรผมไม่รู้ <laughs> จะถอดแล้วนะ
ครับผม
เข้าใจแล้วนะโอเคครับผมอ่าเดี๋ยวไปถอดก่อนไม่งั้นงานงานยาว เช็คดูดีนะว่าลืมอะไรมั่งหรือเปล่า มันไม่ไกลด้วยกำแพงเพชรอะ หรือว่าจะลืมไว้แล้วก็วิ่งเมาก็ได้นะ <laughs> อันนี้ไปถึงก็ไปต่อใช้งานได้เลยเพราะว่าผมทำสายไว้ให้เรียบร้อยละ นี่ เอฟ ซี มาจาก กำแพงเพชรนะครับผม อันนี้ก็ต้องไปส่งไปส่งนี่ก่อน แล้วก็ค่อยกลับอ๋อไปดูแผง
ครับอ่า
ไปดูแผงก่อน
อ๋อชื่อแผง
มีอะไรก็ไลน์มา
ครับพี่
แต่ถ้าไม่มีตังค์ไม่ต้องไลน์มานะครับผมสวัสดีครับ <laughs> ครับผมขอบมากครับพี่ครับครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวไปลงให้ เอฟ ซี ดู
ครับเดี๋ยว เสร็จเดี๋ยวส่งรูปมา
ได้ได้ได้ โชคดีครับ อ่ะได้ของครบแล้วครับได้แบตอ่า เป็น Samsung เอส ดี ไอ นะครับหนึ่งร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์ แล้วก็สายพวกสาย พี วี สายเข้าแผงเบเกอร์ ดี ซี กันฟ้าผมเข้าหางปลาแล้วก็เข้าหัว เอ็ม ซี ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับผมก็สามารถโทรปรึกษาได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า นะครับผม ได้แล้วได้ของเรียบร้อยวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ